เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้เป็น Honda Accord โฉมงูเห่าครับ ราคาถูกกว่าหน้าเต็นท์ด้วย คันนี้เครื่อง สองจุดสาม VTEC ครับ เอ บี เอส Airbag มีครบ เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆ หน้าหลังเดิมๆ ไม่มีชนหนักครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆครับ มีมาให้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ คันนี้ก็สวยๆอีกคันหนึ่งครับ รถติดแก๊สหัวฉีดด้วยนะครับ ของ ENERGY REFORM รถสวยตัวถังสวยไม่มีชนหนักครับดีครับ เบาะสภาพใหม่สีสันสวยงาม ราคาถูกๆเพียง ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ Accord โฉมงูเห่านี่นะครับ หน้าเต็นท์ก็ต้องมี เจ็ดหมื่นเก้าพัน แปดหมื่น เก้าหมื่น อย่างเงี้ยนะครับ คันนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ เบอร์โทรรายละเอียดเด้งขึ้นมาครับ เบาะสภาพใหม่เลยนะครับ เกียร์ออโต้ ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าหลังนะครับ เบาะสะอาดหน้าหลังเลย เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ คันนี้ มีชุดเครื่องเล่นเสียงให้ด้วยครับ ขาหน้าเรียบๆเดิมๆครับ คันนี้ครับ ตะเข็บซ้ายขวาซุ้มโช้คนี่ครับตามนี้เลย ไม่มีรอยซ่อมไม่มีรอยชนครับ รอยพับ รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบๆนะครับ ตะเข็บด้านหลังครับ รอยอาร์ครอยพับโรงงานอยู่ครบเช่นกัน บอดี้สวยไม่มีชนหนักนะครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ